สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณลูกค้าเข้าสู่รายการนางฟ้าทุบราคา สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกห้า นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังรับชมรายการอันดับแรกเลยนะคะ วันนี้ ขออนุญาตนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะ กดกระดิ่งนะคะ ให้รายการนางฟ้าทุบราคาด้วย และวันนี้นะคะ ที่นางฟ้ามาแบบเซตนี้นะคะ เพราะว่านางฟ้ามาเลือกช้อปปิ้งที่ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคนค่ะ นางฟ้าอยากจะได้เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้นะคะ นี่เลยค่ะ สีส้มๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เล็กกระทัดรัด เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้นะคะ จะเป็นแบบใช้แบตเตอรี่ค่ะ จะเป็นแบตเตอรี่ไลออน เจ็ดจุดสอง โวลต์นะคะ เขามีน้ำหนักเบาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพียงแค่ หกร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ เขามากับใบมีดนะคะ จะมีทรงยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีใบมีดทรงนี้มาด้วยนะคะ เป็นสองใบมีดนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ ตัวนี้ใบมีดสองใบนะคะ แล้วเขาก็จะมีกรรไกรตัดแต่งกิ่งให้ด้วยนะคะ หนึ่งอันนะคะ ยังไม่หมดนะคะ เขามีตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้าคะ นางฟ้าก็เลยเลือกเพราะว่าเขาใช้แบตเตอรี่แล้วก็สามารถเก็บแบตเตอรี่แล้วก็ใช้งานได้นานจริงๆค่ะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ เขาจะมีอุปกรณ์ safety ให้เราด้วย เป็นถุงมือนะคะ หนึ่งคู่ค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ safety นิ้วมือของเราในการใช้งานนะคะ เดี๋ยวนางฟ้าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการใช้งานง่ายๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้ชาร์จแบตมาแล้วนะคะ ดูเมื่อกี้นะคะ ชาร์จแบตมาแล้วนี่เลยค่ะ เขามีตัว safety ตรงนี้ให้เราด้วยนะคะ หากเราไม่กดตรงนี้เราก็ไม่สามารถกดตัวนี้ได้นะคะ การใช้งานง่ายๆนะคะ กดด้านไหนก็ได้นะคะ กดปุ๊บ แล้วก็กดนี่นะคะ เครื่องก็จะทำงานแบบนี้นะคะ จะตัดแนวนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะตัดแนวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใบมีดที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ง่ายๆตรงนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เราเพียงแค่ดึงตัวนี้ลงมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แก๊กทีเดียวนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ออกค่ะ แบบนี้นะคะ ใบมีดตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรล็อกไว้เลยนะคะ เราเปลี่ยนเองง่ายๆเลย ได้สบายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนใบมีดตัวนี้นะคะ นี้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ใช้งานเหมือนเดิมค่ะ กดตรงนี้นะคะหนึ่งครั้ง ตัวนี้ก็จะตัดแบบนี้ค่ะ ทรงนี้นะคะ ด้านบน ด้านล่างขึ้นแบบนี้ หรือจะแบบตรงๆแบบนี้นะคะ อันนี้อยากได้พุ่มแบบไหนนะคะ ก็สามารถแต่งสวนหย่อมของเราได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เมื่อรู้สินค้ากันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ราคาปกติของเขาจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ แต่ในรายการนางฟ้าทุบราคา แน่นอนละค่ะ นางฟ้าทุบราคาให้เลยค่ะ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สั่งจองสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามา นางฟ้าก็จะมีลิงก์ด้านล่างที่แปะไว้นะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นางฟ้าต้องขอตัวไปตัดแต่งพุ่มไม้ที่บ้านก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย บ๊ายบายค่ะ